หมายเลขเก้า มิวมิวมัทนารัตนวงศ์อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบหก จากจังหวัดหนองคายค่ะ
ไปกี่คนแล้วเนี่ยฮะ
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด มะเหมี่ยวเกิดกัญญาสุทธศรี อายุ ยี่สิบสอง ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า กรุงเทพมหานครค่ะ
มุมนี้สวยค่ะมุมนี้สวย หมายเลข ยี่สิบสาม พิมพ์ พิมพ์ศิรินศรีหนันท์อายุ ยี่สิบสอง ปี สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบหก ปทุมธานีค่ะ หมายเลข ยี่สิบสี่ ลูกน้ำ อโปกองสินแก้ว อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบสาม ขอนแก่นค่ะ
ขอร้องนะครับสงสารน้องเขานะครับ อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายอย่าถ่ายครับ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอสวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ